ก็ภาคนี้มีความพิเศษก็คือสนุกสนุกขึ้น และที่สำคัญคือเราออกจากวัดถ้ำนาคานิมิตแล้วมี location แปลกๆใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมตื่นตาตื่นใจอะไรเงี้ยแต่ละที่ก็คือเป็นที่ unseen ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาหาดทรายสูงอะไรเงี้ยครับเป็นการเป็นการเดินทางของตัวละครอีกแบบหนึ่งซึ่งจากภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยเราจะอยู่แต่ในวัดถ้ำนาคานิมิตใช่ไหมครับแต่ภาคเนี้ยเราได้เดินทางออกมานอกวัด แล้วก็มีนักแสดงมาเพิ่มก็คือเป็นคิวเทแล้วก็มีพี่นาคคนใหม่ องค์ใหม่เอ้ยคนใหม่
คนใหม่คนใหม่
<laughs> คนใหม่เป็นเป็นพี่แชมป์ครับผม
ตำนานบทใหม่นะคะอันนี้
ใช่ครับเป็นตำนานบทใหม่ แต่ว่าภาคนี้ก็จะดุ ดุกว่าทุกภาคอะไรเงี้ยเอ่อพี่นาคภาคนี้ค่อนข้างจะออกไปทางแข็งแรงครับ
สำหรับ แชมป์เองที่ได้รับบท เป็นเป็นเป็นนาคเป็นนาคเนี่ยฮะ กดดันไหมฮะเพราะว่าสองภาคที่เขาก็ทำมาดีมากเหมือนกันนะในบทที่
ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันมากครับผมมากระดับหนึ่งครับ เพราะว่าสองภาคก็ทำไว้ดีมากครับผมใช่ใช่ผมก็เลยต้องแบบ ทำการบ้านเยอะมากๆครับกับตัวละครนี้ครับผม
อย่างอย่าง comedy มีแล้วความน่ากลัวล่ะคะพี่ไม้เป็นยังไงบ้างสำหรับ
เอ่อความน่ากลัวก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับผมก็คือเราได้ความที่เป็นพี่นาคอะก็จะได้ความอรรถรสทั้งความน่ากลัวความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับและที่สำคัญคืออันนี้เป็นเสน่ห์ของพี่นาคคือว่าธรรมะที่เราจะสอดแทรกไปอยู่แล้วในทุกๆภาคอะไรเงี้ยครับภาคนี้ก็จะมีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าภาคนี้ลงทุนเยอะเหมือนกันเพราะว่ามี ซี จี เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ใช่ครับคือภาคเนี้ยด้วยความที่พี่นาคเนี่ย character ของพี่นาคเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของพญานาคใช่ไหมครับที่ตั้งแต่ภาคหนึ่งและภาคสองทีเนี้ยที่ที่ส่วนมากที่เป็นภาคหนึ่งภาคสองเราจะใส่มาไม่เยอะ แต่ภาคเนี้ยเราจะเราจะเห็นความเป็นพญานาคมากขึ้น เป็นตัวเป็นตนมากขึ้น แล้วก็เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยจะมีอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคด้วย
สำหรับนักแสดงคนอื่นยังไงบ้างฮะ
เด็กๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
กลับมาแสดงอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับก็จะ
ไล่อะไรกันได้
อ่าได้ไป สำหรับ จากจากนู่นมาเลยจากข้าวมาเลย
เดินเข้าไปไหนกันได้
เดินเข้าไปตรงกลางก็ได้นะ
เออเดินเข้ามา
ได้แล้ว ได้
เออเดินเข้ามาตรงกลางมาพูดเออ
ครับผม
ครั้งนี้เราก็ยัง กลับมาแสดงอีกเหมือนเดิมเป็นยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกว่าตัวเนนเนนน็อตมันจะมีความโตขึ้นครับแบบ อ่าภาคแรกเนี่ยยังเป็นเณรที่แบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องแบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรมากเท่าไหร่ ภาคนี้มันก็จะมีความที่มีความเป็นผู้นำมีความแบบเออต้องดูแลออสต้องไปหาว่า ออสเป็นอะไรถึงเป็นอย่างนี้ต้องหาวิธีรักษาออสให้ได้ครับมันจะมีความโตขึ้น
อ๋อ
อ่าจริงๆอย่างอย่างภาคแรกภาคสองนะครับก็ก็จะมีบทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนภาคสามเนี่ยก็จะเป็นอาถรรพ์ของออสแล้วเต็มตัวแล้วครับก็ทำการบ้านหนักมาก เวิร์กช็อปอะไรก็เต็มที่ครับผม ออกมาดีครับ
โอเคค่ะมาใหม่
มาใหม่เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เป็นตัวละครใหม่เนาะชื่อว่าเป็นเป็นก็เป็น ชาวเกาหลีที่ไม่รู้วัฒนธรรมไทยเลยไม่รู้ว่าผีไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ยแต่พอมาเจอ แก๊งนี้อ่าพอมาเจอแก๊งแล้วก็พอไปเจอวัฒนธรรมไทยผีไทยก็ เป็นตัวละครที่ช็อกช็อกทั้งหนัง แล้วก็เป็นตัวละครที่ อ่า มีความฝันในการช็อกอะไรอย่างนี้ครับผมใช่ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างภาคนี้ภาคสามแล้ว
ภาคสามแล้วก็เฟิร์สบอลลูนนะครับ วันนี้พี่เอไม่ได้มา ก็ก็มีความโตขึ้นแล้วก็มีความสนุกสนานเหมือนเดิมครับ
มันทรหดยังไงบ้างบรรยากาศในการถ่ายทำที่เราได้แบบขนกองไปถ่ายที่อื่น
ภาคนี้เราไปในสถานที่ unseen ทั้งหมดนะครับถ้ำนาคาเราขึ้นน่าจะเป็นเรื่องแรก แล้วก็ เรื่องต้นๆของประเทศไทยที่ได้ขึ้นไปถ่ายทำข้างบนครับ ก็รู้สึกข้างบนนี่สวยงามมากและในเรื่องก็เชื่อว่าสวยเหมือนกันครับ
ความฮาของเฟิร์สบอลลูนอัดแน่นเลยไหมคะ
เฟิร์สบอลลูนเป็นไงบ้างภาค
เยอะเยอะกว่าเดิมครับสำหรับเฟิร์สบอลลูนก็ภาคนี้ก็ทั้งตลกทั้งจัดการทั้งต้องวิ่งวิ่งหนีผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงกรี๊ดเราสองคนยังแน่นเรื่องเหมือนเดิม
มีแหบๆบ้าง <laughs> ภาคนี้มีแหบๆบ้าง กรี๊ดมาเยอะแล้วครับภาคหนึ่งภาคสองภาคนี้ก็เริ่มชินกับผีครับผม
ไปที่มีนบ้างค่ะ
ครับผม ครับ ถามว่าอะไรนะ
เป็นยังไงบ้างกับภาคนี้
ครับผมก็
ภาคที่สองเนาะ
ภาคนี้มีนก็รับบทเป็นโทมินจุนเหมือนเดิมนะฮะก็โตขึ้นมีภาวะผู้นำมากขึ้นมีเรื่องราวเป็นของตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็แต่มีฉากถอดเสื้อเหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นความชอบของพี่ไมค์ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยฮะภาคนี้มีนว่าเส้นเรื่องน่าจะสนุกแล้วก็น่าค้นหารวมถึงปริศนาต่างๆ มากมายรวมถึงเรื่องราวของพญานาคด้วยครับผมก็ฝากพี่นาคสามด้วยนะฮะ
สองคนนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
ผมเป็นเณรใหม่นะครับผมชื่อเณรน้ำเหนือครับ ก็ด้วยความเป็นเด็กเนาะ ก็จะไปป่วนๆพี่เขาก็แบบป่วนไปเรื่อยก็กวนแบบพี่เขาพูดมานู่นก็ไม่ฟังพูดนี่ก็ไม่ฟังก็ กวนนะครับเป็นเด็กอะด้วยความเป็นเด็ก
ครับผมส่วนคิดดีนะครับภาคนี้ก็ก็จะสึกแล้วครับผมก็สามารถเล่นได้มากกว่าที่จะเป็นเณรก็ด้วยความเป็นเณรก็เราก็ต้องสำรวมหน่อยนะครับใช่ภาคนี้ก็จะแบบ สนุกสนานร่าเริงมากกว่าภาคที่แล้วครับผม
สุดท้ายให้พี่ไมค์ฝากฝากสำหรับพี่นาคสาม
ครับก็ยังไงก็ตอนนี้เราก็เดินทางถึงภาคสามสำหรับแฟนคลับพี่นาคนะครับที่รอคอยว่าเมื่อไหร่พี่นาคจะมีภาคสามตอนนี้เราก็มีภาคสามแล้วนะครับแล้วก็เอ่อความสนุกความน่ารักความตลกอะไรเงี้ยเราก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับเออช่วงนี้เครียดๆกันก็อยากจะฝากหนังไทยเรื่องนี้สักเรื่องนะครับให้มาชมกันนะครับ สิบเจ็ด มีนานี้นะครับฝากด้วยนะครับพี่นาคสามครับผม
พี่แชมป์อีกนิดนึงค่ะในในฐานะพี่นาคเนาะฝาก
อะไรนะครับ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามพี่นาคสาม
อ๋อก็ฝากติดตามพี่นาคสามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากตัวละครพี่นาคกับทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมภาคนี้เป็นพี่นาคที่เฮี้ยนนะครับผมแล้วก็แค้นมากนะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับการกระทำใดๆที่ฝั่งทำให้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยว่าพี่นาคที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ